สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำขนมหวานแบบไทยๆนะคะ ก็คือ ฟักทองแกงบวดมะพร้าวอ่อนค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำฟักทองแกงบวดมะพร้าวอ่อนก็มี ฟักทอง เนื้อดี สีเข้ม ห้าร้อยกรัม หรือครึ่งกิโลนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเส้น หนึ่งถ้วยครึ่ง น้ำมะพร้าว หนึ่งถ้วย หรือหนึ่งลูก น้ำปูนใส หนึ่งถ้วย น้ำตาลมะพร้าว สามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งถ้วยตวง น้ำกะทิ แปดร้อยมิลลิลิตร หรือ แปดร้อย มิลลิลิตร เกลือป่น ครึ่งช้อนชา ใบเตย สี่ใบ พร้อมแล้วเรามาลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็มาหั่น เนื้อฟักทองนะคะ ฝานบางๆอย่างนี้ก่อน ฟักทองปอกเปลือก สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาหั่น บางๆอย่างนี้ แล้วก็ หั่น เป็นชิ้น เล็กๆยาวๆอย่างนี้นะคะ ในการบวชฟักทองก็จะหั่นแบบนี้ แบ่งเป็นแผ่นก่อน นะคะ แล้วก็มาซ้อนกัน หั่นเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้นะคะ การหั่นอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องระวังมือด้วยนะคะ มีดคม คำว่าฟักทองเนื้อดีก็คือฟักทองที่ มีสี เข้ม แล้วเนื้อของเขา จะเหนียวนะคะ ฟักทองก็มีหลายชนิดนะ ฟักทองที่ไม่เหนียวอ่ะ คือไม่อร่อย ทำอะไรก็ไม่อร่อยนะ แต่ถ้าฟักทองที่เขาเหนียว ฟักทองเนื้อดีอ่ะ ก็จะทำให้ขนมของเราเนี่ย เมื่อสุกไปแล้วก็จะเหนียว แล้วก็ ทานอร่อยนะคะ อ่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ น้ำปูนใสนี่แช่ลงไป แช่เทลงไป ใน เนื้อของ ฟักทองที่หั่นแล้วนะคะ แช่ให้ท่วมเลยค่ะ พักไว้สักครู่ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ครูจะใช้ กระทะใบนี้ในการทำ ฟักทองแกงบวดวันนี้เพื่อได้มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ขั้นแรกครูจะใช้ใช้หางกะทิ ตั้งหม้อ โดยการรินเอาหัวกะทิออกมาอย่างนี้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นหาง นะคะ เราเก็บหัวเอาไว้นะ เราใช้หาง ยังไม่เปิดไฟนะคะ แล้วเทน้ำตาลลงไปเว้ย ใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายแล้วนะคะ น้ำตาลมะพร้าว นะคะ แล้วก็เปิดไฟค่ะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาใส่เนื้อ ฟักทองที่หั่น ที่เราแช่ในน้ำปูนใสนะลงไป ใช้ฝานี่ปิดเราก็จะมองเห็น นะคะ ให้เขาเดือด แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวลงไปนะคะ ฟักทองเราใกล้สุกแล้ว ก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ แล้วก็เกลือ เหตุที่ครูเอาน้ำหางกะทิมาต้ม กับน้ำตาล แล้วก็ ชิ้นฟักทองก่อน ก็เพราะว่ากว่าชิ้นฟักทองจะสุก เดี๋ยวหัวกะทิเราก็จะแตกมันนะคะ ก็เลยเอาหางมาต้ม นะ สีเขาก็บอกแล้วอยู่แล้วนะคะ ว่าฟักทองนี่สุกแล้ว ถ้าเรา อยากทดลองว่าสุกจริงไหม นะคะ วิธีการทดสอบว่าฟักทอง สุกหรือยังนะคะ เราก็ ตักเนื้อฟักทองมาแล้วก็ มาหั่นอย่างนี้ก็เปื่อยแล้วนะคะ นะ เนี่ย แค่นี้ก็ ก็เปื่อยแล้ว ก็แสดงว่าเขาสุกนะคะ เมื่อฟักทองสุกเรียบร้อย เราก็ใส่น้ำกะทิสุดท้ายนะคะ หัวกะทินะคะ ให้น้ำกะทิให้หัวกะทิสุก นะคะ แค่สุกนะคะ ไม่ต้องเดือดมาก เดี๋ยวจะทำให้ กะทิเขาแตกมัน ครู่เดียวครู่เดียว แค่นี้ก็ใช้ได้ อ้าว สุกแล้ว เราก็ปิดแก๊สได้ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย เราก็จะตักเสิร์ฟ ใบเตยอยู่ตรงนี้แหละ เราก็จะตักเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟนะคะ สุกเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ฟักทองแกงบวดมะพร้าวอ่อน ยังร้อนอยู่เลยค่ะ จะชิมก่อนนะคะ ก็จะชิม หวานมันค่ะ หอมใบเตยด้วย สีก็สวย ฟักทองแกงบวดมะพร้าวอ่อนที่ครูนำเสนอ คงมีประโยชน์ได้นำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์ และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ